ขึ้นกว่าอยู่ตั้งเหนือ
เขาลาดยางม้วนของท่านตอนนี้ตัว
ได้ขึ้นไปที่ยักษ์นั้นไหมตอนเด็กๆไปเล่นสไลเดอร์เนาะ <laughs> เวลาพักอะ ที่ยักษ์สองอันนั้นหอม
ยักษ์สองตัวเลยนะ
ที่บันไดนั่นน่ะกับเล่นสไลเดอร์
ก็ได้อีกเฟรม
โอ้ย
นี่น่ะแล้วก็รีบขึ้นมาเลย
ดูความพยายามของคุณเพื่อนค่ะ คุณเพื่อนสองคนกำลังพยายามตั้งกล้องนะคะ
เร็วเร็วเร็ว
ที่ฉันต้องยืนตรงไหน
นี่ไงตรงนี้ไง
สองสามไปเลย
ได้ไหม อันนี้เท่าไหร่แล้ว10 วิ
โอ๊ยโอ๊ย
ใครถ่ายอันไหนอะอันนั้นวิดีโอ อันนี้กดหรือยัง มา
ได้ไหม
มา